มึงเหงาเหรอน้องเบ้นเหงาครับใครสาวๆที่ไหนที่ นั่นก็ทักหาได้นะเป็นนะเกียรติศักดิ์บัญชาเกียรติ
<coughs>
กิตติศักดิ์
อ๋อโอเคโอเคหรือว่าเฟซเบนฟิตเปีย
เป็นเปียเฮีย
เป็นฟิตเปีย
ก็เบนฟิตเปียไงไม่รู้จักเหรอไม่รู้จักเบนฟิตเปียเหรอเฮีย
เป็นฟิตเปีย
ไม่หรอ ไอ้เหี้ย
มามามา
นี่ กูว่าเดี๋ยวกูโดนอีขลำแข่งแน่อะไรเงี้ย
มา
กูว่าโดนแข่งกูโดนโมสิบสองตาย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เช็ดเป้
เรียบร้อยเจตโต้โดนกูสะท้อนไปเรียบร้อยแล้วพวกมึงก็เอาหมอไปแดกหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
บ้าไปหมดตั้งแต่แรกแล้ว
หมดเหี้ยอะไรสัตว์เต็มเลยกูอยู่กับไอ้เหี้ยเชอร์เบตเนี่ย
อ๋อแปลว่าเล่นคนละฝั่งกูมาฝั่งขวา
ไอ้สะออกมาดิ ยอดนักซี่ หมูอีกอีกหมูมากกว่านี้
กูโดนกระหล่ำอยู่กูโดนกระหล่ำแทงอยู่กูโดนกระหล่ำแทงอยู่
กูยืนข้างๆมึง
หมอเต็มเลยเหรอวะ
ไอโพฟรีเลย
ฝั่งไหนวะ
ติดโมสิบสองเลย
อ๋อมันแยกซ้ายขวาครึ่งครึ่งเลยเหรอ
กูได้เจ็ดตัว
เฮ้ยกูวิ่งซ้าย
หกตัว
ไอ้สัตว์แม่งเอาปั้นสักตัวก่อนนี้
เลยฮะ
เอาปั้นตัวหนึ่งก่อนได้ปะ ไอ้เหี้ยแข้ง โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยถาโถม
โอ้โห โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนหน้าแข้งไอ้สัตว์
ไม่เอาหมอเกิดในแล้วกูดูทรง
เชอร์เบตไอ้เหี้ยตีปั้นทีวะ แม่งพุ่งไปไหนอะ อ่ะกูแก้ให้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งบากกูอีกไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มันจะเก็บ finish ปั้นไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โหเยอะจังวะไอ้เหี้ย
เก็บ finish ปั้นไอ้สัตว์ แค่คิดก็เหี้ยนะมึง
เอาดิปิดดิปิดดิ
สัตว์ หมูพิษแล้วจ้าอีกทีอีกทีหมูอีกที
ปิดดิปิดดิปิดดิ
พิษนานแล้วจ้าไอ้เหี้ยมึง
เออ
เหี้ยมึงเสียเวลาไปหนึ่งวิเมื่อกี้ตอนที่มึงวิ่งออกกูตาย
โอ้ยสัตว์กูแคนเซิลแล้วกูโดดออก
หนีเรื่องแสง
มาดีน้องกระล
เหี้ยวานไอ้สัตว์เอาดิวาน
โอ้สะท้อน
เหี้ยมึงโดนสี่ตำลึงตายเลยเหรอวะ เอาไป solo queue ไอ้เหี้ยเย็ดแม่แล้วกูไม่แก้อะไรตัดมันตะกดอีโมอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
หาทางไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านไอ้สัตว์ เชอร์เบตกูแก้ กูไปการบ้านมาเมื่อกี้
แปลงอยู่ไหนวะ
กูไปเผื่อไปแอบไปการบ้านมาเมื่อกี้ กูอยู่ตรงกลาง
ฆ่ากูสักทีเหยเหี้ย
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าไอ้เหี้ย
อืม
เออ
มึงล็อกอีกขลับได้ปะ
เอ้ย กูพี่
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายไอ้สัตว์เหี้ย
โอ้โหกูแข่งแล้วกูก็กำลังจะตาย
ใครกดแก้ให้กูอะ
กูเอง
กูกูเกให้
กดแก้ให้แก้ให้อะไรไม่ติดอะไรเลย
นะ
ติดไม่ใช่หรอ
เฮ้อไม่ติดอะไรเลย
ไม่ติดจะกดแก้ได้ไง
โอ้ยเหี้ยมันยิงกูทีเดียวโดนเลยเหรอวะเหี้ยสามสิบเตะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้แต่มันไม่ติดอะไรเลยเมื่อกี้
เกิดหมอดิ เกิดหมอดิ
ก็เลยงงไงว่าใครกด
ติดรถออกไงเมื่อกี้
ไม่มีไม่มีไม่มีนินเมื่อกี้ไม่มีนินสักตัว
เอ้ากูจะกดแก้มึงได้ไงมึงเอ๋อเนี่ย
ก็เลยถามไงว่ามันกดแก้ได้ไงเพราะว่าผมไม่ได้ติดอะไรไง
เฮียเอาแล้ว กูบอกมึงแล้วใช่ป่ะแจ็ค
เฮ้ย
ว่ามันกดได้
ไปนอนไปเลอะเทอะไอ้เหี้ย ไม่มีนะกดไม่ได้นะ
โอ้โหติดบวกสิบสองแล้วตัวแม่งชอบหวาไปเหี้ย
จะมา จะมาหากดเถาวัลย์ในวอลบ้าปะ
เออจะมาหากดไอ้เหี้ยยาบ้าดีไอ้สัตว์
เออไปโกงชาวบ้านเขาอีก
กูกดยาใบในวอร์ได้นะเว้ยแจ็ค
โอเคโอเค
เฮ้ยแต่ไปคุยกับส้วมไอ้เหี้ยแต่เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วเปิดประตูไปอ่ะ
ไม่ไม่ไปคุยคนเดียวอะ
เออไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้กูจะกดยาแก้ใส่แจ็คได้ไง
หมูหมูเอานุนจะเอาเขานูก่อน
โอ้แข็งหมดเลย
โอ้โห
นั่นมันกูพิษไม่ได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างไอ้สัตว์ ในบ้านมีสองตัวกูเอง
บ้านใคร
บ้านเราเนี่ย
คุย
ไปหนึ่ง
เอาไม่รับก่อน เหี้ยมันจะพากูไปปลาไผ่เลยปะเนี่ย ที่เหลือของมึงแจ็ค
กูรู้สึกว่าอะไรกูหมดอะแต่คิดไม่ออก
ไปสอง แก้ให้
ดีมาก
อ๋อยัน
เอาไปแสนสี่พจมานสว่างแววไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหแข็ง
easy
เหี้ย
นี่กำลังง้างดาบเลยครับ
อืม
เออไอ้เหี้ยเบอร์กอนไม่ตายเหรอวะน่ะ
โอ้โหเหี้ยคนซ้อมมันไวจัดไอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรไอ้สัส
เด้ยใครวาง ใครวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหนวะ
ตลกจัด
เต้ลงวอลแล้ววะ เต้หน่อยวะ
อ๋อ
เต้มงลงปะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมไม่เห็นมึงเลยวะ
ชัวร์
หลุดเหรอวะ เฮ้ยนี่ไงพอกูถามปุ๊บมันแข่งปั๊บเลยสัตว์
กูถอนกูว่าแล้วไอ้เหี้ยตามสเต็ป
แต่ไม่เห็นลงวอ
ท็อปไม่พิษเมื่อกี้โหเสียดายเฮีย
ไอ้หีจริงๆเหี้ยยอดนักเย็ด
โหเอาหมอวิ่งไปเสิร์ฟไอ้พวกเคียนั้นหมดมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์
เว้ย ไม่น่าหมู่เลยไอ้สัตว์
ไปดิจุ่มไหมจุ่มไหมเฮียจุ่มไหมดิ
ถอนไอ้เฮีย
ไม่มีนินสักตัวเมื่อกี้
เออเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเข้าไป
โอ้โหกูตายก่อน
เซ็ง ไอ้เหี้ยนี่หิวหมอเหรอไอสัตว์
กูจมไปแล้ว
วิ่งไปเถอะตรงนั้นน่ะวิ่งไปเสิร์ฟเลย ไม่ต้องให้กูหลอกไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียแข็งโอ้โหไอ้เฮียรัญญาไม่ตายสัตว์
โอ้โห
มันตั้งใจวิ่งไปหรือว่ามันเป็นวิ่ง auto วะตรงนั้นน่ะ
ก็กูตัวก็บอกกูเองอ่ะกูซื้อมาเองอ่ะกูคุยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วอาธรรมมันไปกองอยู่ตรงนั้นหมดทุกคนเลยสัตว์ แล้วไม่เกิดไปก็วิ่งไปตรงนั้นกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
เกิดหมอนะจ้า
เฮ้ย
เจ็ดแม่หมอหมด
มันบอกไปเกิดข้างนอกแล้วเหรอ
หมอหมดบ้าน เหี้ย
ไอ้เฮียบัคคือใส่กูอีกไอ้สัตว์ที่อิสลักรักไอ้เฮีย
อย่านะ อย่าเอะนะ
เอ้ย
มีแข่งมาแจ็ค
อย่าเอะนะ
สิบหมดสองอะดิ
เร็วนะมือเร็วนะ
นี่กูวิ่งกลับไอ้สัตว์
แข็ง
แม่งกูไม่มีลูกแก้วไอ้เฮีย
สวย
โอ้ยเฮียเอ้ย
หิวเหี้ยอะไรขนาดนั้นอะมีแต่โง่ๆไอ้เหี้ย เหี้ยนินจาธรรมะทุกตัวหนึ่งหนึ่งกับแปรงสีฟันได้หมดอะ
เฮ้ย
มีแต่พวก ปลายแถวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไร
โอ้โหแข่ง
ไอ้เฮีย
อะ
เป็นเหี้ยอะไรแบบ
อืมมันตีกูตอนไหนวะกูแข่งแล้วไอ้สัตว์แม่ง
เหี้ยว่าจะมาโง่ไอ้เหี้ยไม่แก้ระเบิด พาบังไปกินหมูถึงนรกเลยมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันจะแก้ระเบิดได้ยังไงก็มันมาโคสามเหลืองไว้ไอ้เหี้ยเข้าใจปะ
ไอ้แป้งพี่มันดีโอ้โหมันมันลุมแทงกูเต็มเลยเนี่ยเพื่อน
โง่อะ กูถึงว่าไอ้เหี้ยตกรอบแรกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮียมาหมอเกิดกลางเต็มเลยเนี่ยเฮียไอ้เบสมาจากการหมอมาดิ
เออ กูไม่มีลูกแก้วไอ้เหี้ยกูวิ่งไปจะถึงไหม
จริงเหรอพูดจริงปะ
กลางเต็มเลยเฮียหมออ่ะ
หลอกกูหลอกกูกูจะด่าแม่มึง
ไม่ตาย
ไปหมู ไปหวานไป
ไป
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 จริงว่ะเอาหมอเกิดนอกหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
หวาน
โอ้ยเฮียวิ่งกันจังเลยสัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์ ไม่มีบัฟนูแม่งหนังชีวิตเลยเฮีย
เอ้อเฮีย
สบายสบาย
ไปดิจุ่มให้หน่อยดิ
สบายดิ damage กูไม่พอเพื่อน
โอ้เชี่ยแข็งเนี่ย
กูแข็งเฮีย
กูเมื่อไหร่จะแดงเนี่ย
อืมกูตาย
กูได้ลูกแก้วคืนมาแล้วไอ้เฮียเราแบบ
ไปดิ
มึงวิ่งมา
ไปดิไป
กูเลี้ยวไปเจอผิด
ไปดิ
คนลุกเลยดีมาช็อตเมื่อกี้
แข็ง
ไอโพเห็นป่ะโพหมูโพ
แข็งไอ้ตากูแข็งอยู่
หมูโพ
โอ้โห
เห็นแล้ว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 
สามมือหนึ่งกูตายเฉยเลยเฮีย
อืม
อืม
ก่อกูแตกอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่
สวย
โอ้โห
สวย
โง่
ง้าง skill เลขติดสองปานในสัตว์
โง่
ทวนเฮีย
อ่ะไอ้สารไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้ไอ้ควาย
โง่
ไม่โดนก็โดนกูดิเฮียโง่หันโง่
โง่
ไปดิจุ่มดิจุ่มไปหน่อย
แข็งนี่ไงสัตว์
มาไอ้สารไม่คิวมา
กูโดนตีสองหมื่นสองทีตายเฮีย
เฮียบอสตีไวหมดไอ้สัตว์
โคตรสะทุนเลยเฮีย
ไอ้
อ่าเหี้ยตายเหี้ยตัวก็แตก
เดี๋ยวโตมา ต่อยกูแตกเลยไอ้สัตว์
<laughs>
ทำอะไร
ท็อปท็อปกลับมาเอาเบอร์กอสหน่อยดิ
ทำอะไรกันงง
แป้งเบอร์กอส
ไหนวะกูเห็นดาราธัญญาอ้ากูโดน
โอ้ หน้ามันถีบกูอะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูโดน กูโดนธนูยิงไอ้เหี้ยแม่งล้มใกล้ๆมึงไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้เห้ย
เมื่อกี้กูโฟีกัสธนูก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะไอ้ใหม่ใหม่ใหม่
โอ้ย แม่มึงตายโย่
ฮะ
ฮะ
มีโย่ด้วยเหรอ
มีมีมี
ไอ้เหี้ย
ร้อนเนี่ย
แม่มึงตายโย่เห
กูเลย
ย่า
รอ
ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะไอ้สัตว์เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่มึงตายโย่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรเด็กแถบเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยติดแกมจัดเลย
เกิดหมอหน่อยดิเกิดหมอหน่อยว่างบ้านว่าง
เด็กแรปว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ากูหมุนมันไปแล้วมึงไม่ตายไอ้สัตว์
ก็มึงแข่งไง
โอเคโอเค
เอาไปแสนก่อน
หรือว่าการที่เอาหมอเกินนอกมันจะหยุดกูได้
เอาไปสามหมื่นนี่เหี้ย สัตว์เหี้ยตีนมึงจะมาไว้ทั้งมีดกูได้ไงวะไอ้สัตว์เหี้ย
มันเป็นเหี้ยถึงตัวแล้วไม่ค่อยตีเนี่ยไอ้สัตว์
จริง
เออเป็นตลอดไอ้เหี้ยเกมโง่ไอ้สัตว์
เกมที่เรารัก
เยี่ยมฟาด
เดี๋ยวกูก็ต้องแบบใช้จังหวะอันเสี้ยววิเพื่อที่กูจะ ฆ่าแล้ววิ่งหนีตีนไอ้เหี้ย
อื้อหือที่ไม่มาเจอแข่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแข่งไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
สวยแจ็ค
คือกูไม่มีเวลาค้างนะไอ้เหี้ยกูจะตายเข้าใจปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยธนูแม่งไม่หมดสักกะที
ธนูต่อให้สว่างแค่ไหนก็คือธนู
ไม่ไม่ไม่สว่างแค่ไหนก็คือธนูธนูก็คือธนู
เออเออเออ
ธนูก็คือสว่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยกำลัง
ไอสัตว์แต่ยังดีได้ไอโพยังตายไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้สัตว์เหี้ยกูยก ยกดาบขึ้นแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูพิษไปแล้วไงกู
ธนูหนึ่งหนึ่งกับไก่ธนูหนึ่งหนึ่งกับไก่ได้ทุกตัว
โอ้โห มาสองตัวร่วมคู่ไปดี จะกินกูยากหน่อย
ธนูธรรมะหนึ่งหนึ่งกับไก่ได้ทุกตัว
จะกินกูต้องใช้หมัดสองตัวแต่พวกมึงก็ต้องเสียชีวิตด้วยเข้าใจปะ
มึงจะแข่งคุยหาไม่
อ้าวกดอีโมตายดิมึงเขินไปไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เออมัวแต่กดมัวแต่กดอีโมอยู่ไอ้เหี้ย
เขินดิมึงเหี้ยโง่
ใครเล่นทวนก็มีค่าเท่าเดิมแหละไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
สมองน้อยไอ้เหี้ย
นี่เอาไปห้าหมื่นไอ้สัตว์
โอ้ เฮียมึงดูมึงพูดมึงลองมองตรงบันไดดิ
อื้อหือ
โอ้ปากกาเหล็กไอ้สัตว์
ควยแข่งก็แพ้คู่นินฮันโง่ๆไอ้เหี้ย
ทำเองกันอยู่หรือเปล่าวะทำไมมันยิงอย่างเงี้ย
กูโคตรงงเลย ได้ว่าพี่แปง
เมียว
เออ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 
ไอ้เหี้ยถ่วนแข่งไปเจอคู่ฮันนินโง่ๆไปแพ้เฉยไอ้เหี้ย
เอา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 
เหี้ยคู่เหี้ยนั่นเล่นอย่างมึนเลยไปแพ้เฉย
สัตว์เอ้ย
ธรรมดาใครมันจะไปเก่งเหมือนมึง
เออเออ
ธรรมดา ก็ถูกแล้วไง
โอ้โหแข่งไอ้เหี้ย มีดแม่งออกแล้วด้วยนะเมื่อกี้ไอ้สัตว์
แทงหลบหลีก ทำมาเป็นคนอีโวใส่กู
หมอมันยังไม่พอขอหมอมากกว่านี้
โอ้โห
แล้วติดบอร์ดสิบสองสองคนไอ้เหี้ยอ่าล่วงไปดิไอ้เหี้ยสัตว์ทวนโง่พิษมือสามไอ้สัตว์
พี่เบสเอางี้ป่ะล่ะเดี๋ยวผมเปิดตัวธรรมะให้ปั๊มมาป่ะ
ไม่เอา
อ๋อโอเค ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
แต่ก็ตัวธรรมะทั้งหลายก็ตัวมือทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
กูไม่อยากกูไม่อยากทำตัวพวกธรรมะ
พี่ก็ซื้อ พี่ก็ พี่ก็เปิดอยู่สองตัวไม่ใช่เหรอตอนเนี้ยไก่ที่พี่ซื้อมา
โอ้โหกูติดบวกสิบสองไอ้สัตว์ นี่
กูไม่อยากทำตัวเป็นพวกธรรมะกระจอกกระจอก
ไม่พี่ก็ทำอยู่ตอนเนี้ยพี่ซื้อมาไม่ใช่เหรอตัวธรรมะ
ตัวชื่ออะไรนะพจมานกับอะไรนะนางฟ้าเหรอไก่มึงอะ
สองตัว เพราะจะมากับนางฟ้าเฮ็ดหยังอะ ที่เป็นไก่อะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
เอ้ยแจ้งมาจากไหนเนี่ย
ก็มาเอาดียังไม่ได้ตีเลย
ไม่เอาแล้ว
คนมีท่าวิ่งมันได้ไก่ก่อนเข้าใจปะ
คุยแข็งกูอีกแล้ว
เหี้ย
อ้าว
หมอเจ็ด
โผล่ไป
เลี้ยง
สิบตัว
เลี้ยงผิดตัวป่ะ
ง้าว
โอ้โหเจ็ดหมื่นกูไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูตายไอ้เหี้ย
แม่ง
แดกกูหมดด้วยเอาจบก่อน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เจ็ดหมื่น
เอาเหี้ยหมอรูด
อ่ะ ไอ้เหี้ยเล่นยังไงหมอหลุดว่าไอ้เหี้ยแม่ง
มัน